คุณเชื่อหรือไม่ว่า แบรนด์มือถือในอดีตที่เคยยิ่งใหญ่ ถึงขั้นไม่มีใครโค่นได้ จะหายไปจากท็อป สิบ ในปัจจุบัน มาดูตำนานของแบรนด์มือถือระดับโลกกันค่ะ เจาะลึกดูความสำเร็จและความล้มเหลวของวงการมือถือจากปี สองพันเจ็ด มาจวบจนปัจจุบัน เราจะย้อนเวลาไปเจาะลึก สอง ยุคสำคัญ ยุคทองของฟีเจอร์โฟน และยุคการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของสมาร์ทโฟน ยุคแห่งการครองโลกของโนเกียนั้น เริ่มขึ้นในปี สองพันเจ็ด โนเกียยี่ห้อยักษ์ใหญ่ผู้ไม่แพ้ใคร ซึ่งณเวลานั้นครองส่วนแบ่งถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์พูดถึงจุดเริ่มต้นของโนเกียที่ไม่ใช่แค่บริษัทมือถือ พวกเขาเคยเป็นบริษัทกระดาษมาก่อน ก่อนจะเปลี่ยนมาผลิตมือถือ จุดเด่นที่ทำให้โนเกียครองตลาด และโนเกียถึงเป็นเบอร์หนึ่ง น่าจะเพราะเรื่องความทนทาน หรือ durability อันเป็นที่เลื่องลือ เรื่องความอึดและทนทานจนกลายเป็นมีมค่ะ นวัตกรรมในยุคนั้น Nokia N Series ก็จะเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์พกพาเครื่องแรก ๆ ที่มีกล้องความละเอียดสูง และฟีเจอร์ล้ำๆในยุคนั้น ระบบปฏิบัติการ Symbian นั้น คือหัวใจสำคัญของโนเกียที่ถึงแม้จะไม่ง่ายเท่า iOS Android แต่ก็เป็นระบบที่เสถียรและมีแอปยอดนิยม การออกแบบนั้นมีดีไซน์ที่หลากหลาย เช่นรุ่น N N-Gage ที่เป็นมือถือเกม รุ่น สามสองห้าศูนย์ ที่บิดตัวได้ รุ่น หกหกศูนย์ศูนย์ ที่เป็นทรงหยดน้ำ ทำให้โนเกียเป็นเจ้าตลาดณเวลานั้น มาดูยี่ห้อโมโตโรล่าเจ้าแห่งดีไซน์กันบ้าง เพราะเขามีส่วนแบ่ง สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในตลาดตอนนั้น พูดถึงดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Motorola โดยเฉพาะ Motorola Razr วี สาม ที่พลิกโฉมวงการมือถือฝาพับ ด้วยความบางและล้ำสมัย Motorola มีการจับมือกับดีไซเนอร์ดัง เพื่อการสร้างภาพลักษณ์ให้เป็นมือถือแฟชั่น อีก สอง ยี่ห้อจากเกาหลีที่รวมกันประมาณได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าตลาด คือ ซัมซุง และ แอล จี เริ่มต้นของบริษัทยักษ์ใหญ่จากประเทศเกาหลี ทั้ง ซัมซุง และ แอล จี ในยุคนั้นยังไม่โดดเด่นเท่าโนเกียและ Motorola แต่พวกเขาก็เริ่มสร้างฐานลูกค้าด้วยการใช้ดีไซน์ที่หลากหลาย และฟีเจอร์ที่น่าสนใจ ยกตัวอย่างรุ่นที่เป็นที่รู้จัก เช่น Samsung Chocolate หรือ แอล จี Chocolate ที่เน้นดีไซน์ มาดู BlackBerry และ Palm ผู้บุกเบิกในเงามืด สองแบรนด์นี้มีส่วนแบ่งรวมกันประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ BlackBerry สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ พูดถึงจุดเด่นก็ต้อง Keypad แบบ คิว อาร์ ที วาย ที่เป็นเอกลักษณ์ BlackBerry Messenger หรือ บี บี เอ็ม ที่เป็นเหมือน ไลน์ ในยุคของตอนนั้น และระบบความปลอดภัยที่ได้รับความไว้วางใจจากองค์กรและรัฐบาล ต้องบอกว่า BlackBerry ไม่ใช่ Mass Market แต่เป็น Niche Market ที่แข็งแกร่งเลยค่ะ Palm ต้นตำรับ พี ดี เอ Palm คือผู้บุกเบิก Pocket พี ซี หรือ พี ดี เอ มาก่อน พูดถึงการพยายามรวม พี ดี เอ เข้ากับมือถือ ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกับสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็มาถึง และแล้วในปี สองพันเจ็ด ก็โลกก็ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่า iPhone การเปิดตัว iPhone ไม่ใช่แค่การเปิดตัวมือถือ แต่เป็นการเปิดตัวแนวคิดใหม่ ของมือถือที่ขับเคลื่อนด้วยหน้าจอสัมผัส และแอปพลิเคชัน การก้าวมากับปฏิวัติวงการ
ส่วน Sony Ericsson ถือเป็นผู้สร้างสรรค์ความบันเทิงในโลกมือถือ ก่อนจะไปถึงยุคที่สมาร์ทโฟนครองโลก เราต้องไม่ลืมอีกหนึ่งแบรนด์ที่เคยสร้างสีสัน และนวัตกรรมให้กับวงการ นั่นก็คือ Sony Ericsson ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างยักษ์ใหญ่ด้านอิเล็กทรอนิกส์อย่าง Sony และยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมอย่าง Ericsson ในช่วงปี สองพันเจ็ด ที่ฟีเจอร์โฟนยังครองตลาด Sony Ericsson มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอันดับ ห้า รองจาก Nokia Motorola Samsung และ Palm จุดแข็งที่ทำให้ Sony Ericsson มีที่ยืนในตลาด คือการผสานจุดแข็งจาก สอง ยักษ์ใหญ่ Sony Ericsson ไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตมือถือ แต่พวกเขาคือผู้สร้างประสบการณ์ด้านความบันเทิง จาก Sony พวกเขานำความเชี่ยวชาญด้านกล้องจาก Sony Cybershot และเครื่องเล่นเพลงแบบพกพาจาก Sony Walkman มาใส่ไว้ในมือถือ ซึ่งเป็นจุดขายที่แข็งแกร่งมาก ทำให้มือถือของ Sony Ericsson มีคุณภาพกล้องและเสียงเพลงที่ดีที่สุดในยุคนั้น ด้าน Ericsson ก็นำความเชี่ยวชาญด้านเครือข่าย และระบบโทรคมนาคมของ Ericsson มาพัฒนา ทำให้มือถือมีความเสถียรในการใช้งาน รุ่นยอดนิยมที่สร้างตำนานตระกูล Walkman W Series มือถือสำหรับคนรักเสียงเพลงโดยเฉพาะ มาพร้อมปุ่มควบคุมเพลงที่ใช้งานง่าย และคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยม ตระกูล Cybershot K Series มือถือที่เน้นการถ่ายภาพมาพร้อมกล้องคุณภาพสูง เลนส์ Carl Zeiss และดีไซน์ที่ดูเหมือนกล้องดิจิตอล Sony Ericsson K Series เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจในฐานะมือถือแบบสมาร์ทโฟน ที่ใช้ระบบ Symbian ยู ไอ คิว มีหน้าจอสัมผัสและคีย์บอร์ดแบบ QWERTY แม้จะมีความโดดเด่นในเรื่องมัลติมีเดีย แต่เมื่อเข้าสู่ยุคของ iPhone และ Android ที่เน้นระบบปฏิบัติการแบบเปิด ทำให้ Sony Ericsson ตามไม่ทันในเรื่อง App Store และ Ecosystem ท้ายที่สุดในปี สองพันสิบสอง Sony ก็ตัดสินใจซื้อหุ้นทั้งหมดของ Ericsson และเปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เป็น Sony Mobile เพื่อเดินหน้าพัฒนาสมาร์ทโฟนในชื่อ Sony Xperia อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน การจากไปของ Sony Ericsson จึงเป็นบทเรียนสำคัญว่า การมีฮาร์ดแวร์ที่แข็งแกร่งอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ ในยุคที่ซอฟต์แวร์และ Ecosystem เข้ามามีบทบาทสำคัญในวงการโทรศัพท์มือถือ
เข้ามาถึงยุคทองของสมาร์ทโฟน ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซัมซุง ราชาแห่ง Android นั้น มีส่วนแบ่งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากความสำเร็จของซัมซุงจนขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนั้น เกิดจากการปรับตัวที่รวดเร็ว พวกเขาตัดสินใจทิ้งระบบปฏิบัติการ Symbian และ Windows Mobile และหันมาใช้ Android อย่างเต็มตัว ซัมซุงมีความหลากหลายของสินค้า เพราะมีมือถือครอบคลุมทุกระดับราคา ตั้งแต่ A Series S Series ไปจนถึง Z Series แบบจอพับ จุด พูดถึง Ecosystem นั้น Samsung Galaxy Ecosystem ก็สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างลงตัว มาดูด้าน Apple พวกเขานั้นมีส่วนแบ่งประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บนความสำเร็จของ Apple พวกเขาไม่ได้เน้นส่วนแบ่งการตลาดสูงสุด แต่เน้นการสร้าง Ecosystem และฐานลูกค้าที่ภักดี พูดถึงนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกเช่น App Store Face ไอ ดี การใช้ชิปประมวลผลของตัวเอง และการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง น้องใหม่มาแรงอย่างแบรนด์เสี่ยมี่ มากับความคุ้มค่าเกินราคา พวกเขามีส่วนแบ่งการตลาด สิบสามเปอร์เซ็นต์จากแบรนด์เล็ก ๆ ในจีน สู่การขยายตลาดไปทั่วโลก ด้วย strategy ราคาที่เข้าถึงง่าย พูดถึงสเปคที่จัดเต็มในราคาที่ถูกกว่าคู่แข่ง และมี Product Ecosystem ที่หลากหลาย ทั้ง Smart ที วี Smart Watch อุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ ฝาแฝดแห่งวงการมือถือ Oppo และ Vivo พูดถึง สอง แบรนด์นี้มีบริษัทแม่เจ้าเดียวกัน แต่มีกลยุทธ์ที่ต่างกันเล็กน้อย จุดเด่นก็คือ การเน้นกล้องหน้าและกล้องหลังที่ถ่ายสวย การชาร์จเร็วแบบ Fast Charge และการขยายตลาดแบบเข้าถึงร้านค้าทั่วประเทศ มามองย้อนดูอดีตชะตากรรม ของอดีตยักษ์ใหญ่อาจสรุปอย่างเจ็บปวดว่า แบรนด์อย่างโนเกียและ BlackBerry ที่ต้องเผชิญ จนล้มเหลว จากการปรับตัว จะว่าไปตลาดมือถือคือตลาดที่โหดร้ายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และไม่มีใครเป็นผู้ชนะได้ตลอดไป ในอนาคต แบรนด์จีนอาจจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้ จะได้ไหมแต่ยังมีแบรนด์หน้าใหม่อย่าง Google Pixel พวกเขาจะสามารถแย่งส่วนแบ่งได้มากกว่านี้อีกไหม ท่านผู้ชมเคยใช้มือถือรุ่นไหนมาบ้าง และคุณคิดว่าอนาคตของตลาดมือถือจะเป็นอย่างไรต่อไปอีก หากต้องการแนะนำเพิ่มเติม หรืออยากฟังเรื่องอะไรอีกช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ หากท่านชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม subscribe ช่องเมทีกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้จากช่องของเรา
ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
Please click like and subscribe.